ครับ สวัสดีครับ ผมธีรสิทธิ์อมรแสนสุขครับ
สวัสดีครับ ผมพงศักดาแสนสุภาครับ
ครับ เราทั้งคู่มาจากโครงการกาแฟอินทรีย์รักษาป่าบริษัทกินเน็ต SE ครับ มูลนิธิของเรา เกิดขึ้นปีนี้เป็นปีที่ 20 นะครับ ในระหว่างที่เกิดขึ้นมาเนี่ยเมื่อตอนที่เราไปส่งเสริมให้เกษตรกรทำเกษตรอินทรีย์เนี่ยฮะเราพบว่าเกษตรกรเมื่อทำออกมาแล้วมีผลผลิตต่างๆนี้ก็มักจะเจอปัญหาเรื่องของตลาดนะฮะ เราจึงได้มีร่วมกับเกษตรกรจัดตั้งสหกรณ์กินเน็ตขึ้นมา เป็นองค์กรที่ทำหน้าที่เป็น Marketing Arm ให้กับทางด้านเกษตรกรองค์กรแรกนะครับ ซึ่งสหกรณ์กินเน็ตเนี่ยก็กล่าวได้ว่าเป็นธุรกิจเพื่อสังคมองค์กรหนึ่งนะครับ คือทุกวันนี้ นะครับภัยพิบัตินะครับภัยธรรมชาติต่างๆนี้เกิดขึ้นมากมายนะฮะไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องของน้ำท่วมนะครับหรือว่าปัญหามลพิษอะไรทั้งหลายนี่ฮะส่วนหนึ่งเนี่ยเกิดขึ้นมาจากในเรื่องของการตัดไม้ทำลายป่านะครับแล้วก็ป่าต้นน้ำเองเนี่ยฮะในบ้านเราเองก็ถูกทำลายไปอย่างมากมายนะครับ เพียงระยะเวลาไม่ถึง 50 ปีป่าในประเทศไทยเนี่ยนะครับ ถูกทำลายไปกว่าครึ่งหนึ่งที่เคยมีนะครับ แต่ว่ายังโชคดีครับมีพืชอยู่ตัวหนึ่งนะครับก็คือกาแฟเองเนี่ย เป็นพืชที่สามารถที่จะเติบโตได้ดีนะครับในป่าเป็นพืชที่ให้ผลตอบแทนนะฮะในเรื่องของรายได้กับเกษตรกรนี่ค่อนข้างที่จะสูงอยู่นะครับ
ก็การปลูกกาแฟในป่านะครับ ก็คือชาวบ้านเนี่ยจะมีรายได้จากกาแฟ ในขณะเดียวกันเนี่ย ชาวบ้านก็จะช่วยกันรักษาป่าไม่เป็นการบุกรุก ทำลายป่าด้วยครับ
ก็เมื่อก่อนก็ไม่มีพ่อค้าที่ไหน ก็ต้องทำเองแล้วก็เอามาตำเก็บแล้วก็ไปตำเองแล้วก็
ขายไปเรื่อยๆ
เอาไปใส่รถโดยสารไปขายในตัวเมืองเชียงใหม่ แล้วก็ ราคาก็ถูกพ่อค้าเขากดลง
มันดีก็มาหันเขาปลูกเปิ้นปลูกก็ดีมันมาใช้ชี้แจง เขาดีเขาปลูกก็ดี
เรื่องการใจปุ๋ย
ขาย
เรื่องการใจปุ๋ยอินทรีย์
ใส่ใจปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยมาเดียวดิ
การเปลี่ยนวิถีการมาทำเป็นกาแฟอินทรีย์รักษาป่าเนี่ยนอกจากที่จะหยุดยั้งในเรื่องของการที่จะ ทำลายป่าแล้ว ตรงนี้เนี่ยนะครับก็สามารถที่จะเป็นคำตอบหนึ่งว่าคนกับป่าเนี่ยสามารถที่จะอยู่ด้วยกันอย่างยั่งยืนได้ สามารถที่อยู่ด้วยกันอย่างที่จะเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะครับ
สิ่งที่มันเกิดขึ้นมาจากการทำตรงนี้นะมันมีการกลับคืนสู่สังคม กลับคืนสู่เกษตรกร
ธุรกิจเพื่อสังคมนี่น่าจะเป็นทางออกหรือเป็นทางเลือกทางหนึ่งที่จะทำให้สังคมเนี่ย มีความน่าอยู่มากขึ้น จะทำให้ธุรกิจทุกวันนี้เนี่ยที่มุ่งหวังผลกำไรสูงสุดเนี่ยอาจจะทำให้เกิดความรู้สึกของสังคมว่าธุรกิจเป็นสิ่งที่ น่ารังเกียจไม่คำนึง ถึงการสร้างปัญหาให้กับสังคมหรือให้กับธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับธุรกิจเพื่อสังคมเป็นทางออกทางหนึ่งที่จะทำให้เห็นว่าการทำธุรกิจมีวิถีที่จะให้ธุรกิจอยู่ได้ด้วย แล้วก็สังคมอยู่ได้ด้วย สิ่งแวดล้อมอยู่ได้ด้วยนะครับ